คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ VIP กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ VIP เมื่อคืนออก 32870 32870 มา 7007 นะครับ ไปตามก็รับทรัพย์ไป มาเลข 8 ส่วนเลข 2 เลข 3 เราไม่มี ก็ถือว่าได้ชุดนี้ไปนะครับ นี่มาเลข 7 เข้าทั้ง 3 สูตรเลย สูตรที่ 1 มาที่เลข 0 ตัวนี้ สูตรที่ 2 มาที่เลข 8 สูตรที่ 3 มาที่เลข 7 นะครับ ก็เข้าไป 0770 เรายังคงจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ เพราะเลขเรายังเดินดีอยู่นะครับ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ 32870 32870 เข้าไปที่เลข 0 นะครับ สูตรมีอยู่ว่า100บวก10ล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก9ของที่ จะได้เลขเด่น2ตัวมา1ตัว หลักร้อยคือเลข 3 10ล่างคือเลข 7 3บวก7ได้ 10 ลงท้ายเลข 0 เราก็ใส่เลข 0 0บวก9คงที่ก็ได้เลข 9 เพราะฉะนั้นเลขเด่นดาวโจนส์ VIP ของเรา ได้เลข 0 และเลข 9 นะครับ VIP วันที่ 12 เมยอ ได้เลข 0 ได้เลข 9 สูตรที่ 2 มีเลข 4 เลข 5 สูตรที่ 3 มีเลข 2 เลข 6 นะครับ จับ 3 สูตรชนกัน ฟันสูตรแรกให้เหมือนเดิม ก็จะได้ 04 05 02 06 94 95 92 96 ฟันให้ 4 ชุดเด่น และ 4 ชุดรอง เมื่อวานนี้เข้าชุดรองนะครับ เข้าชุดรอง แต่ว่าเลขมาครบหมดทุกตัวแหละ แต่ว่าจับชุดนี่ไม่ถูก ก็อย่าลืมกันไว้ด้วย ถ้าติดเบิ้ลไว้ด้วยก็ 0099 เอาใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ตามนี้นะครับ มีหวยไทยหวยออมสินหวยธกสแอดวางไว้ให้หมดแล้ว เข้าไปกด ติดตามไว้ด้วยแล้วก็ค้นหาย้อนหลังดูได้เลย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย